นะครับวันนี้นะครับก็เราเปิดตลาดนัดพอเพียงนะครับในช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะคะก็วันนี้ก็เรามีนะครับคณะศึกษาดูงานจาก อ่างทองนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็โรงเรียน เจ้านะครับบ้านนะครับจาก โรงเรียนวิทยาสองประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต2นะครับก็สามารถมาแวะเลือกแวะชมนะครับจับจ่ายนะครับดูว่ามีตลาดนัดพอเพียงตั้งแต่ชั้นป .4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับซึ่ง ผลผลิตนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาจากฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนเรานะครับ ก็ มีร้านนะครับ เกี๊ยวเขย่านะครับมีร้านไข่ม้วนมีร้านมะม่วงพริกเกลือนะครับแล้วก็มีร้านยำทานตะวันนะครับ แล้วก็พร้อมกับทางวงบรรเลงนะครับจากวงดนตรีไทยนะครับโรงเรียนวัดทุ่งคอกวัวนะครับเด็กๆนะครับก็มาจากชมรมดนตรีไทยนะครับซึ่งเด็กๆนะครับก็ได้ นะครับได้ฝึกซ้อมกันอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีการนะครับฝึกซ้อมโดยนะครับท่านรองชนินสุขสำราญนะครับแล้วก็คุณครูวิบูลย์การกมลนะครับ ก็ฟังดนตรีไปด้วยบรรเลงไปด้วยนะครับแล้วก็ซื้อของไปด้วยนะครับราคาย่อมเยาทุกร้านนะครับเริ่มต้นที่5 บาทนะครับ10 บาทนะครับราคาจะไม่เกิน20 บาทต่อหนึ่งร้านนะครับ นะครับจากคณะศึกษาดูงานนะครับอยากรับประทานไข่นะครับไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับทอดไก่จะฟังเพลงทุกวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับขายในราคา 120 บาทต่อ1แผงนะครับสามารถมา เลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะครับมะม่วงพริกเกลือนะครับราคา 5 บาทหรือ 10 บาทครับ อาจจะ5 บาทหรือ 10 บาทก็ได้แล้วแต่ลูกค้าแต่ว่าต้องจ่ายตังค์แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ร้านขาย ภูเขาไฟ วันนี้ภูเขาไฟราคา 10 บาทเท่านั้นนะครับ10 บาทเท่านั้นนะครับเป็นคู่แข่งกับไอโลภูเขาไฟตาม ร้านต่างๆนะครับไข่ม้วนไม้ละ10 บาทเท่านั้น อยากใส่อะไรก็บอกแม่ค้าได้เลย มีการคุยกันกับ ใจแน่นอนนะครับร้านนี้ขายทอดมันเผ็ด ตอนนี้ทอดไม่ทันแล้วนะจุดนี้ <laughs> บางทีก็มาในร้านนี้ขายชิ้นละ ขายยังไงลูก10 บาทได้ไหม จะพก10 บาทเขาดูมันมีความร้อนตัวเขาเลยนะ ร้านนี้ขายยำอะไรนะยำอาทานตะวันนะครับ เดี๋ยวอาทอดไข่กุ้งกี่บาทลูก10 บาทเท่านั้นนะครับราคาถูกมาก ร้านนี้ก็ ขายดิบขายดีร้านป.6/2 นะครับโอวัลตินปั่นนะครับในแก้วราคาละ10 บาทเท่านั้นใส่ไข่มุกก็ ใส่ไข่มุกได้กี่บาทลูก10 บาทนะครับ เดินก่อน <laughs> ที่เดินเพราะว่าเราจะได้รับประทานฟรีนะร้าน อันนี้ขายหมูชุบแป้งทอดนะครับ10 บาทของสูตรคุณอ้วนเลยนะ สูตรคุณพรกับคุณวิทูลฉะนั้นก็ต้องของอะไรนะ ของ ต้องของ1นะครับ ร้านนี้ขาย ไข่สมุนไพรไม้ละ5 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็มีวอฟเฟิลด้วย วอฟเฟิลก็5 บาทใช่ไหมลูก ร้านนี้ไข่มาทุกสูตรเป๊ะมากเลยไม่เคยเขียน ต่อไป น้ำอัญชันนะครับ อันนี้สูตรเด็ดเคล็ดลับจากห้องม.1/2นะครับสูตรของครูเฟนนะครับครูเฟน ได้คิดสูตรนี้ขึ้นมาแก้วละ 5 บาทเท่านั้นนะครับ ร้านนี้เหมือนขนมเลยนะกี่บาทขายไหมลูก นมเย็นแล้วก็ ข้าวเกรียบทอดนะครับ จะ5 บาทก็ได้หรือ10 บาทก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ